สวัสดีครับ FC ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะฮะ วันนี้ก็นะครับวันอังคารนะฮะ วันอังคารวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ร้านเขียวเจริญยนต์ก็มีสินค้ามานำเสนอนะฮะ สวยๆหลายตัว ร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องถ้าใครมาวันอาทิตย์ก็ พี่เขียวปิดร้านนะฮะต้องขอโทษพวกมาไกลๆด้วยเนาะลูกค้าที่มาไกลๆนะครับ FC พี่เขียวนะวันนี้ก็มีสินค้าลงใหม่นะฮะ1คันรถปิกอัพนะครับแต่ก็ลงเรื่อยนะฮะแต่ว่า นานละลูกค้าบอกโอ้โหไม่เห็นช่างเขียวรีวิวอะไรให้ดูเลย นะโทรมาบอกว่าสินค้าลงเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่ก็เนี่ยฮะ สวยๆหลายตัวเลยฮะใต้ท้องรถ นะครับตระกูลไดเล็กนะฮะมีละ นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรกิ้งกลางเข้ามาสอบถามได้หรือจะเป็นโครง FTD นะฮะมีละนี่สวยๆเลย สังเกตเห็นได้ FTD สยามตัวนูนนะฮะนี่ที่สวยเลย นะครับ นี่ นะครับ สยามพัฒนะฮะ สยามพัฒด้านในนะครับสวยๆ นะสินค้าที่สวยหลายตัวนะฮะพี่น้อง YM หรือจะเป็นสยามพัฒ นะสยามพัฒนี่มันลงหลายตัวเลยพี่น้อง นะครับสวยๆหลายตัวสยามพัฒ
พูดเลยนะ
ได้เดี๋ยวรอยางคู่นี้ก็ได้พี่
เอาไหมหน่อย
อ้าวได้แต่มันใหญ่นะพี่
ไม่เป็นไร
อ้าวโอเคจัดไป
ทำได้เดิม
ได้ หรือจะเป็นสยามที่เราบิ้วใหม่นะฮะพี่น้องนี่อย่างนี้เลยฮะตัวละ 17,000 นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยตัวละ 17,000 เราบิ้วใหม่รับประกันสินค้าให้1 เดือนนะฮะ โมเลใส่ใหม่นะโอ้โหนี่ โดนไปเยอะ นี่นะฮะสยามหรือจะเป็นสยามพัฒนะฮะ ตัวละ 21,000 สินค้าอย่างสมมติว่า 17,000 อย่างเงี้ยถ้าไม่เอาล้อก็เหลือ 16,000 นะฮะพี่น้องนะฮะเราก็ลดไป ค่าล้อเหล็กอีก 1,000 บาทส่วนมากลูกค้าก็ไม่เอาล้อก็เราก็ลดกันไปนะฮะ อย่างอาทีพัท140นะฮะ 30,000 บาทถ้วนนะครับนี่ นะครับดูได้นะครับ FC นะครับ หรือจะเป็น ZT 155นะครับนี่ ตัวนี้นะฮะ ZT 155ราคา 31,000 นะฮะแต่เครื่องเปิดแล้วนะครับบอกไว้ก่อน เนี่ยครับ หรือจะเป็น ZT 155นะฮะนี่ ราคา 35,000 นะครับมันมีหลายราคานะพี่น้องนะครับหรือจะเป็นโครงที่เราบิ้วใหม่นะฮะสภาพที่สวยอย่างเงี้ยตัวละ 12,000 ถ้าไม่เอาล้อก็เหลือ 10,000 นะฮะ มีหลากหลายยี่ห้อก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่สวยๆหลายตัวเลยพี่น้อง นะครับจะเป็นโครงลิงลมโครงกระทิงเหล็ก กระทิงแดง นะฮะกระทิงแดงสวยๆเลย มีนะครับ 14,000 ครับ K72 หรือจะเป็น 95 110 80นะฮะนี่ ด้านหลังเลยพี่ด้านหลังห้องน้ำนู้นเดินตรงเข้าไปเดินตรงเข้าไปเลยพี่ มีแต่ไม่กัด ครับ เครื่องมีนะฮะไม่ต่ำกว่า1,000 เครื่องนะฮะร้านเขียวนะครับดูสองฝั่งได้ครับพี่น้อง เยอะมากมายนะฮะ เครื่องระดับ10,000 กว่าบาทนะครับ95 110 80นะฮะดึงน้ำได้ยกชุดก็10,000 กว่าบาทก็มี เข้ามาเลือกชมกันได้นะครับ นี่สวยๆเลย หรือจะเป็น ZT 140นะฮะ
สายพานสามวานี่เส้นเท่าไหร่
ZT 140แล้วนี่นะฮะเครื่อง ทีเยอะครับ ทีร้อย 19,000นะฮะถ้าเป็น110ก็จะอยู่ที่ 20,000 บ้าง 21,000 บ้าง 22,000 บ้าง แล้วแต่สภาพแล้วแต่เครื่องเปิดไม่เปิดนะฮะพี่น้อง นะครับสินค้ามีให้เลือกหลากหลาย หลากหลายสภาพ นะครับ ก็ โทรมาสอบถามกันก่อนแล้วกันเนาะ จะได้ นะครับเข้ามาเลือกชมกัน
เขาเอาขึ้นรถเลยเหรอหรือเราต้องเช็คนี้ก่อนไหม
ไห
เกียร์
นก็โครงตอนนี้เรามาเช็คเกียร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวติดตั้ง หรือจะเป็นพวกล้อซิ่งนะฮะหรือท่อแต่งนะฮะท่อแต่งเราก็มีนะครับหรือจะเป็นชุดบังโคลน TTK นี่ล้อซิ่ง คู่ละ 6,000 บาทครับพี่น้อง นี่คู่ละ 6,000 บาท หรือจะเป็นท่อแต่งนะครับ มีทุกแบบนะฮะ หรือจะเป็นชุด ลูกเตะนะครับนี่ ชุดลูกเตะนะฮะ จะเป็นแบบวินมีร่องนะครับนี่ มีร่องเบรกหรือจะไม่มี มีหลากหลายฮะมีหลายแบบ นะครับ ชุดแปลงวินแล้วก็มีครบนะฮะขาเบรกพร้อมเลยนี่ สามารถเบรกได้เลยนี่นะครับเรามีแถมให้ทั้งหมด นะครับ หรือจะเป็นบางโคลน TTK นะฮะพี่น้องนะครับ บางโคลนก็มี2แบบนะฮะ ราคา 2,000 2,300 กับ 3,500 นะฮะนี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นเรือใบก็จะอยู่ที่ 3,500 นะฮะ1คู่ ถ้าไม่ใช่เรือใบก็ 2,300 นะครับ นี่ฮะบางโคลนเหนียว ครับเกรดอย่างดีนะฮะหรือจะเป็นล้อยางครับคู่ละ 3,300 นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะพี่น้องก็โทรมาสอบถามกันก่อนแล้วกันเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ